สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัทอีกแล้วนะคะ ที่ The Divine Soul เก้าเก้าเก้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีธนู หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนู ประจำวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ General Reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมด ขอให้เราฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ สำหรับคลิปของเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม part part แรกคนมีแฟน part ที่สองความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน part ที่สามคนโสด เพื่อนๆสามารถไปแตะที่เวลา time stamp ตัวเลขสีน้ำเงินข้างล่างที่คอมเมนต์เพื่อข้ามไปฟังในแต่ละ part ได้เลย หรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้นะคะ อ่ะเริ่มต้นเรามาดูที่ราศีธนูคนมีแฟน หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกัน ราศีธนูคนมีแฟนนะคะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง คนมีแฟน เก้าไม้ The Hangman ค่ะ เก้าถ้วย แล้วก็หนึ่งถ้วยนะคะ มองว่าที่ผ่านมาอดทนพอสมควรนะคะ ต่อให้เขาทำให้คุณเจ็บสักเท่าไหร่ คุณก็ยังปักหลักรอเขาอยู่เสมอนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะเลิกลากันไปแล้วแต่ก็ยังรู้สึกว่าปล่อยวางไม่ได้ ยังยึดอยู่ที่คนนี้อยู่ ยังรอคอยเขาเสมอ จนกลับมาดีลกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง หรือบางคนอาจจะมีเข้ามาบ้างแวบๆนะคะ อืม คุณอาจจะดีลกับคนที่เจ้าชู้ก็ได้นะคะ แต่หลายๆอย่างที่เราต่างอดทนกันมา ตัวเขาเป็นคนที่เสน่ห์ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ พอกลับเข้ามาเอาใจราศีธนูสักหน่อยนะคะ อืม คุณก็ให้อภัยเขาตลอดเลยหนึ่งถ้วยที่เกิดขึ้นเริ่มต้นกันใหม่นะ มีการขอคืนดีกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ความรักมันเกิดอีกครั้งหนึ่งกับคนคนนี้นะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกกับชาวราศีธนูว่ายังไงบ้าง The Hangman คุณกับเขาอาจจะเคยเลิกลากัน มาก่อนนะคะ หรือว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงจังหวะที่ผิดใจกัน แล้วก็เลิกลากันก็เป็นไปได้นะ แล้วเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ยึดติดปล่อยวางยากนะคะ มีมุมมองแปลกๆ อาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนขวางโลกก็เป็นไปได้นะ สำหรับธนูบางคนนะคะ The Hierophant แต่คุณก็มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความใจเย็น ชอบสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม ให้คำปรึกษา ดีๆกับเขานะคะ คุณเป็นคนที่ active มากๆใน Page of Wands active ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เป็นคนที่ไปไหนมาไหนคล่อง ไม่หยุดอยู่นิ่งนะคะ สมองไว Four of Swords บางทีคุณอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะมีประเด็นกับเขาก็ได้เนี่ย Four of Swords มีประเด็นกับเขานะคะ ทะเลาะกัน รอวันที่จะฟื้นจากไข้พิษแห่งรักที่เกิดขึ้นระหว่างเราทั้งคู่ เขารู้สึกว่าดูคนดูขอโทษค่ะ เขารู้สึกว่าคุณดูเงียบๆนิ่งๆไปนะ แล้วก็ Four of Swords สำหรับบางคนอาจจะเป็นคนที่ชอบตื่นสายก็ได้นะ <laughs> หรือว่าไม่ค่อยพูดจาสื่อสารนะคะ ธนูบอกว่าไม่อย่าตื่นเช้ามากนะ บางคนนะ หรือดูนิ่งๆเฉยๆเงียบๆประมาณนี้ สำหรับบางคนอาจจะดีลกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ Page of Wands อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ด้วยค่ะ ช่วงจังหวะนี้แม่หมออ่านไพ่นี้แบบ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงท้องร้องอะไรบ้างนะคะ หิวข้าวนะ ตื่นตีสี่นะคะ มาอัดคลิปทุกคนเสียงก็อาจจะมาไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะ ต้องขอโทษนะคะ อ่ะ ช่วงนี้เราทำงานเช้านะ <laughs> มาดูต่อนะคะว่าครึ่งแรกนี้เขาจะ action อะไรกับชาวราศีธนูนะ แฟนราศีธนู Four of Pentacles Seven of Wands นะคะ Queen of Swords บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม เก้าเหรียญค่ะ สิ่งที่เขาจะ action เขาห่วงคุณมากๆนะคะ เขาไม่สามารถที่จะปล่อยให้คุณหลุดลอยไปได้ เขาไม่ปล่อยคุณแน่ๆ เขาจะเข้ามาหา เขาจะพยายามทุกอย่างทุกช่องทางที่จะติดต่อสื่อสารคุณ หรือว่าทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะคะ พยายามในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โอเค ต่อให้งานยุ่งวุ่นวาย ก็จะต้องหาเวลามาส่งข้อความหาคุณ หรือต้องได้คุยกับคุณ ได้สื่อสารกับคุณบ้างนะคะ Queen of Swords มาแอบส่องแอบมองคุณ บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลม มิถุนตุลกุมได้ด้วยค่ะ มีความหวงนะ บางทีก็ทำเหมือนไม่รับฟังอะไรกับคุณ แต่ว่า แอบดูนะคะ คอยแอบดูแอบส่อง เขาจะเข้ามา พูดคุยกับคุณนะคะ ทำให้คุณมีความสุข ทำให้คุณสบายใจมากที่สุด โอเค ถึงแม้ว่ามันอาจจะ มีความห่างที่เกิดขึ้นระหว่างเราทั้งสองคนไม่ได้เจอกัน แต่ก็มีเครื่องมือติดต่อสื่อสารเนาะที่ ยังสามารถที่จะติดต่อสื่อสารพูดคุยกันได้ หรือเราทั้งคู่อาจจะไปร่วมทำอะไรบางอย่างร่วมกัน งานอดิเรกหรืออยู่ในโหมดที่มีความสุขร่วมกันช่วงขณะหนึ่งอะนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอกันบ่อยๆ หรือตลอดอะไรก็ตาม อ่ะ ต่อมา มาดูนะคะว่าบทสรุปความรักราศีธนูคนมีแฟนครึ่งแรกนี้จะเป็นเช่นไร ครึ่งแรกสิงหาคมนะคะ Two of Pentacles Five of Wands Nine of Cups ค่ะ แล้วก็ Three of Wands นะคะ ยังไงนะคะ โอเค มองเห็นถึง การที่ธนูยังประคองจิตใจนะคะ เกี่ยวกับความรัก รักษาระดับในเรื่องของความสัมพันธ์ของพวกเราไว้ไม่ให้หลุดโผสำหรับบางคนมีในเรื่องของการเงิน เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักด้วย ต้อง manage ไปด้วยนะคะ ต้องหา ต้องจัดการไปด้วย หัวใจก็ต้องจัดการ ทีนี้ เราอาจจะมีการที่ความคิดเห็นไม่ตรงกัน หรือมีการทะเลาะกันบ้าง หงุดหงิดใจต่อกันบ้างนะคะ ห้าดาบ ไม่ใช่ห้าดาบ ห้าไม้ที่เกิดขึ้นน่ะ หรือว่างานทางนู้นอาจจะยุ่งอาจจะเยอะนะคะ แล้วก็เก็บพลังงานหงุดหงิดเนี่ยมาทะเลาะกับเรา หรืออาจจะไม่ว่างที่จะมาพบเจอมาเอาใจได้นะ มันอาจจะมีอะไรอยู่หรือว่าเราทั้งสองคนเนี่ยหงุดหงิดอะไร ใส่กันนะคะ ในช่วงครึ่งแรกนี้ แต่ว่ามันมีเก้าถ้วยที่เกิดขึ้นนะคะ มองว่าเดี๋ยวจะเข้ามาเอาอกเอาใจกันอยู่นะคะ มาดูแลปฏิบัติต่อกันดีๆนะคะ หาอาหาร หรือมาเอาใจอะไรให้กัน ไม่ว่าเราทั้งสองคนไม่ว่าใครก็ตามเนี่ยนะ Three of Wands นะคะ มองถึงอนาคตอันยาวไกลในเรื่องเกี่ยวกับความรักของเราทั้งคู่นะคะ สำหรับบางคนต้องบอกว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันนะคะ หรือบางทีเนี่ยเราพยายามที่จะใช้ความใจเย็นในการประคับประคองเกี่ยวกับความรักของพวกเรา เพราะว่าเรามองถึงการที่เป็นครอบครัว การที่ได้อยู่ด้วยกันตลอดไปนานๆน่ะ มันต้องมีรากฐานที่มั่นคงนะคะ ช่วงจังหวะนี้อาจจะเป็นช่วงที่สร้างรากฐานเกี่ยวกับครอบครัวอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ หรือสำหรับบางคนนะคะ ต้องบอกว่า คนคนนั้นอาจจะชอบไปปาร์ตี้ไปเที่ยวเล่นหรือไปสนใจในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่าให้ค่ากับสังคมมากกว่า มันก็อาจจะเป็นประเด็นที่เราอาจจะทะเลาะกันได้นะคะ แต่แม่หมอมองว่าในความสัมพันธ์นี้ยังจะต้องใช้ความใจเย็นมากๆนะคะ ในการเรียนรู้หรือค่อยๆก่อร่างสร้างตัวกันและกันนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของข้อความนะคะ สิ่งที่เขาจะมีให้คุณณช่วงจังหวะนี้นะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณ คุณไม่รู้หรือว่าคุณคือทุกอย่างสำหรับฉัน ฉันมองหาคนที่พร้อมจะจริงจังในความสัมพันธ์ ฉันอยากจะแก้ไขเรื่องราวระหว่างเรา ฉันยังไม่พร้อมที่จะดูแลคุณตอนนี้ ต่อมาค่ะ ความรักราศีธนูคนมีแฟนครึ่งแรกนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ ขอหนึ่งใบ The Dragonfly แมลงปอนะคะ แมลงปอที่เข้ามายังไงนะคะ มันเป็นช่วงจังหวะของการเติบโตก็ได้ คุณจะได้รับแสงสว่างจากที่ผ่านมาถ้าคุณเจ็บปวด หรือว่ามีความมืดที่อยู่ในใจนะคะ มันหมายถึงว่าคุณได้เติบโตแล้ว หลายๆอย่างมันกำลังถูกเปลี่ยนนะคะ หรือสิ่งดีๆ สิ่งที่มันดีต่อใจของคุณ ต่อความรักของพวกคุณน่ะกำลังมีเข้ามา เพราะว่าแมลงปอจะอยู่ในที่ที่มันเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์เป็นน้ำที่สะอาดนะคะ แม่หมอมองว่าหลายๆอย่างมันกำลังเติบโต มันกำลังเคลียร์ ปัญหาบางอย่างมันกำลังจางหายไปหรือมันจะได้รับการเยียวยา ขอให้ราศีธนูคนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ราศีธนูคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกัน ขอเช็คพลังงานก่อนว่าที่ผ่านมาราศีธนูคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง สองเหรียญ The Moon บางคนดีลกับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ Ten of Cups ความรักเต็มไปหมดเลย เก้าดาบที่เกิดขึ้นบางคนต้องบอกว่าอาจจะเป็นความรักเก่าที่เคยเลิกลากันไปนะคะ และอาจจะยังมีความรักที่อยู่ในใจที่ยังตัดกันไม่ขาด มันมีความเจ็บปวดที่อยู่ในใจ หรือบางคนเนี่ย ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน สถานการณ์บางอย่างมันคลุมเครือไปหมดเลยนะคะ อ่า แต่คุณมีความรักที่มีให้เขานะ สำหรับบางคนต้องบอกว่าเขาคนนั้น คุณอาจจะมาสืบทราบทีหลังว่าเขามีครอบครัวแล้ว มันก็เลยเหมือนว่าเราเนี่ยคิดไปเองอกหักไปไปเองอยู่ข้างเดียว หรือสิ่งที่เขาสื่อสารสิ่งที่เขาพูดมาต่างๆนานาเนี่ย มันทำให้เราเคลิบเคลิ้มนะคะ แต่พอเรารู้ปุ๊บ เรารู้สึกว่ามันเจ็บปวด เราเหมือนคนอกหัก เหมือนคนที่โดนเขาหลอกนะ เออ สำหรับบางคนอาจจะอยู่ในโหมดเหล่านี้นะคะ ก็อาจจะกำลังมีความเครียดหรือกำลังเยียวยาสภาพจิตใจของคุณอยู่ก็เป็นไปได้ หรือสำหรับบางคนเนี่ยความไม่ชัดเจนของเขามันมารุมเร้าอยู่ในใจเรานะคะ บางทีเราคือเขาอาจจะไม่ได้มีใคร แต่หัวใจเราเนี่ยคาดหวังในตัวของเขามากๆนะคะ อาจจะมีช่วงจังหวะที่เขาหายไปหรือทำให้คุณเกิดสถานการณ์ของการรักมาก แล้วก็เครียดมากกับความรักในครั้งนี้ก็เป็นไปได้ อ่ะต่อมามาดูนะคะว่าตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกกับชาวราศีธนูว่ายังไงบ้าง Five of Cups คุณกับเขาต่างก็เป็นคนที่ ยังไม่ move on นะคะ จากความสัมพันธ์ความเจ็บปวดเหล่านี้ สถานการณ์ The Tower คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเสียงดังก็ได้ หรือคาดเดายากนะคะ หรือจุดเดือดอาจจะต่ำก็ได้นะคะ Page of Cups คุณเป็นคนที่มีความจริงใจ มีความใสซื่อบริสุทธิ์ คุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขา หรือว่าอาจจะดูเด็กกว่าเขาก็เป็นไปได้ Two of Pentacles นะคะ เขาก็ยัง ไม่แน่ใจในตัวคุณนะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณกำลังลังเลโลเลอยู่ หรือเขาไม่แน่ใจว่าตกลงคุณจะเอายังไงกันแน่ สำหรับบางคนอาจจะเกิดวันอังคาร หรือดิวกับคนที่เกิดวันอังคาร หรืออาจจะเป็นกลุ่มธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็เป็นไปได้ค่ะ อ่ะ สถานการณ์บางอย่างอาจจะเกี่ยวข้องกันในเรื่องเกี่ยวกับการเงินก็ได้นะคะ หมายถึง เรื่องราวความรัก มันก็อาจจะดำเนินมาแต่เรื่องเงินก็เป็นปัจจัยสำคัญว่า จะมีแฟนได้ก็ต่อเมื่อไม่มีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการเงินหรือบางทีอาจจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการเงินอยู่ก็เลยไปโฟกัสในสิ่งเหล่านั้นก่อนนะคะ อ่ะ ต่อมามาดูนะคะว่าเขาจะ action อะไรกับชาวราศีธนู คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Page of Swords บางคนอาจจะดีลกับชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม The World อาจจะเป็นคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ หรือต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะคะ หรืออยู่ในโลกออนไลน์ หรืออาจจะเป็นคนที่เคยจบกันมาแล้วก็ได้ เก้าไม้ แล้วก็ Temperance นะคะ ราศีธนู ลัคนาธนู สิ่งที่เขาจะ action ด้วยนะคะ จะมีการส่งข้อความมาหาหรือติดต่อการพบเจอบางอย่างอาจจะติดขัดหรือล่าช้าสักหน่อยนะคะ แต่ก็ได้เจอได้คุย แล้วก็อาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่เขาทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจในสิ่งที่เขาทำก็ได้ แล้วก็ ตัวเขาจะเป็นในแบบเดิมที่เขาเคยเป็น หรือเราทั้งคู่จะคุยกันในมุมมองที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ จะมีการพบเจอกัน อาจจะเจอกัน แบบเป็นคนเยอะๆอ่ะ เจอกันในงานอะไรสักอย่างนะคะ คนเยอะแยะมากมายอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราทั้งคู่อาจจะเลือกคุยหรือ พูดคำอะไรที่มันเป็นในทางบวกที่มีต่อกันนะคะ อ่า มุมที่เป็นมุมบวกที่ทำให้หัวใจเราทั้งสองคน มีความสุขอะ จะไม่คุยดราม่านะคะ แต่มันมีเก้าไม้ที่เกิดขึ้น อาจจะมีบางจังหวะที่เขาทำให้คุณรู้สึก เหนื่อยล้ากับเขานะคะ มันเหมือนแบบความสัมพันธ์มันข้ามเส้นไม่ได้สักที หรือบางเรื่อง คุณพยายามที่จะเปลี่ยนเขาหรือให้โอกาสเขาแล้ว แต่ก็ยังเปลี่ยนไม่ได้นะ แต่ Temperance มันหมายถึงการทดลองพูดคุยหรือลองให้โอกาสเขาอีกครั้งในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของระยะทางที่เป็นทางไกลนะคะ ที่เป็นอุปสรรค เกี่ยวกับความรักก็เป็นไปได้นะคะ อืม อาจจะเป็นช่วงจังหวะของการ พูดคุยกันให้โอกาสกัน แล้วก็มีแนวโน้มสำหรับบางคนอาจจะเดินทางมาหามาพบเจอกันได้ ต่อมา มาดูนะคะว่าบทสรุปความรักราศีธนู คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนครึ่งแรกนี้จะเป็นเช่นไร Three of Cups ค่ะ หนึ่งไม้ค่ะ The Magician ค่ะ The Lover ค่ะ แรกนี้นะคะ คุณจะมีตัวเลือกใหม่ๆ มีคนเข้ามาติดต่อใหม่ๆด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเขาเรียกว่ามีตัวเลือก คุณมีเสน่ห์ที่ดึงดูดนะคะ ในขณะที่คนคนนั้นคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน โอเค เขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์ ยังติดต่อสื่อสารพูดคุยกันอยู่นะคะ ยังช่วยเหลือยังสนับสนุนกันอยู่ แต่ก็มีคนใหม่ๆ ที่เขาหลงเสน่ห์คุณน่ะ เขาเข้ามาแน่นอนนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ ต่อมามาดูในส่วนของข้อความความรักนะคะ ถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับชาวราศีธนู เขาจะบอกว่าอย่างไรบ้าง ขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้ความหมายของรักแท้ ต่อมาค่ะ ฉันอยากเป็นแฟนคุณ ต่อมาค่ะ ทำไมฉันถึงได้กลัวที่จะสูญเสียคุณไปทั้งๆที่ก็รู้ว่าคุณไม่ใช่ของฉัน ต่อมานะคะ ฉันสัญญาว่าฉันจะรักเพียงคุณ ต่อมาค่ะ ในส่วนของการ์ด Oracle นะคะ ความรักราศีธนู คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไร ครึ่งแรกนี้นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ คุณจะเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ เป็นช่วงจังหวะของการเยียวยารักษาจิตใจหรือบางทีเนี่ย มันหมายถึงว่าเป็นช่วงจังหวะที่ เขาเริ่มเห็นคุณค่าในตัวของคุณ อาจจะเข้ามาขอปรับปรุงตัวเอง หรือเข้ามาให้คำมั่นสัญญา ว่าจะรักแค่เพียงคุณ จะไม่ทำให้คุณเสียใจ ไม่ทำให้คุณ ได้ผิดหวังอีกแล้ว ภาพบางอย่างที่มันสะท้อนมาจากการกระทำในสิ่งที่เขาทำนะคะ อืม ตอนจังหวะที่เขาทำเขาไม่คิดว่าเราจะรู้สึกอะไรยังไง ในช่วงจังหวะนี้เริ่มกลับเข้ามาเห็นคุณค่าในตัวเรา และในขณะเดียวกัน ชาวราศีธนูเองก็เริ่มเห็นคุณค่าในตัวของคุณเองนะคะ คุณจะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณ แล้วก็มีคนอื่นที่เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณด้วย ที่เขาเข้ามา เพราะว่าอะไร เพราะคุณเริ่มเห็นคุณค่าในตัวของคุณเองนะคะ มันเหมือนว่าถ้าเกิดเราคิดหรือปฏิบัติกับเรายังไง คนอื่นเขาก็จะคิดและปฏิบัติกับเราแบบนั้นด้วยเช่นกัน ขอให้ชาวราศีธนูคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ราศีธนูคนโสด หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกัน ขอเช็คพลังงานก่อนว่าที่ผ่านมาราศีธนูคนโสดเป็นเช่นไรบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ King of Cups บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ หรือว่ามีใครเข้ามาจีบเข้ามาชอบ อาจจะเป็นคนรักเก่าๆก็ได้ที่ยังวนเวียน หรือบางทีใจเรายังตัดไม่ขาด หรือบางคนอาจจะเพิ่งจบจากความรัก มาก็เป็นไปได้เพราะมันมี เก้าดาบที่เกิดขึ้นต่อด้วยเนาะ อ่ะ ช่วงจังหวะที่ผ่านมาบางคนอาจจะเพิ่งหลุดออกมาจากความเป็นคนมีแฟนนะคะ เข้าสู่โหมดคนโสดแบบเต็มตัวนะ แต่บางคนก็ต้องบอกว่ายังไม่เต็มตัวพอสมควรเนาะ เพราะเหมือนถอยออกมา แต่เหมือนเรายังตัดใจไม่ได้นะคะ ยังคอยแอบส่องแอบมอง ยังคอยให้คำปรึกษาเขาอยู่ หรือว่ายังคอยผลักดันอยู่ บางคนอาจจะเลิกกันมาก็บอกว่าเราจบกันด้วยดีนะ เรายังเป็นเพื่อนกันได้ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้ สำหรับบางคนอาจจะมีคำพูดแบบนี้ที่มีให้กับเขาคนนั้นเพื่อให้เขารู้สึกสบายใจ เพื่อให้คุณเองยังได้พบเจอกับเขา ยังได้พูดคุยกับเขาอยู่นะคะ อืม ลึกๆแล้วมันมีความเจ็บปวดที่อยู่ในใจเนาะ สำหรับคนโสดบางคนอาจจะมีพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณ แต่เหมือนใจเราอาจจะยังไม่พร้อม ก็เป็นเพื่อนกันไปก่อน นอกจากชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนที่มาเกี่ยวข้องกับคุณแล้วอาจจะมีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภได้ด้วยนะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณในก่อนหน้านี้ หรือ สายให้คำปรึกษาคนที่ชอบปฏิบัติธรรม หรืออาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเรียนนะคะ การเรียนการศึกษา ต่อมามาดูนะคะว่าช่วงจังหวะครึ่งแรกนี้สถานการณ์ความรักของคนโสดจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ราศีธนูนะ มาดูกัน จะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ ทั้งในโลกออนไลน์หรือในชีวิตจริงก็ได้ เพื่อนใหม่ๆที่มีเข้ามาให้ได้ทำความรู้จัก ช่วยเหลือกันในเรื่องของการงานนะคะ ยังไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความรักเนาะ อ่ะ จิตใจของคุณยังนิ่งสงบนะคะ ศพสีชมพูหรือเปล่านะ มีสถานการณ์ The Hermit คิดถึงเรื่องเก่าๆ บาดแผลที่อยู่ในใจคิดถึงคนเก่า The Chariot เป็นช่วงจังหวะของการเดินทางท่องเที่ยวหรือไปทำภารกิจหน้าที่อะไรใดๆนะคะ รวมถึงอาจจะมีเพื่อนใหม่ๆที่ก้าวเข้ามาในช่วงจังหวะนี้ ใครบางคนที่มาจากต่างบ้านต่างเมือง หรือเราไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเลย ดังนั้นในเรื่องของ background เราก็เลยยังไม่รู้นะคะ หัวใจอยากจะเปิด แต่ถ้าเธออยากเกิดก็เปิดมาก่อนสินะคะ ราศีธนูบอก <laughs> แต่ตอนนี้เขาก็เหมือนเปิดเปิดปิดปิดนะคะ ราศีธนูก็เลยได้แต่แอบส่องแอบมอง เพราะว่ารู้สึกว่าฉันยังไม่ไว้วางใจในโหมดเกี่ยวกับความรักสักเท่าไหร่ หนึ่งไม้การติดต่อสื่อสารใหม่ๆนะคะ The Emperor อาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่านะคะ หรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มของต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยเนาะ คนที่มีอำนาจ คนที่มีความมั่นใจ คนที่มีอิทธิพลนะคะ Page of Wands เพื่อนใหม่ๆ อายุน้อยกว่าได้ด้วยนะคะ หรือเราทั้งคู่เพิ่งได้รู้จักกันนะคะ มองเห็นถึงพลังงานใหม่ๆ คนใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆที่เข้ามานะคะ ซึ่งไม่ใช่แค่คนเดียวนะ บางทีอาจจะเป็นราศีเมษลัคนาเมษกลุ่มธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ กลุ่มธาตุลมมิถุนตุลกุมได้ด้วยเนาะ The Magician คนที่เกิดวันพุธนะคะ เราหรือเขาก็ได้ The Hermit ราศีกันลัคนากัน The Chariot ราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ มองเห็นไพ่มากมายเหลือเกินนะคะ ที่เป็นตัวบุคคล แม่หมอมองว่าคลื่นลูกใหม่กำลังมานะคะ มาหลายคลื่นด้วย <laughs> คลื่นไหนเนี่ยนะทุกคน Easy เอฟ เอ็ม หรือเปล่า หรือยังไง Hot Wave เฮ้ยยังมีไหม มีนะ Virgin ทุกคนบอก Virgin ค่ะ แม่หมอก็ไม่ได้ฟังเลย <laughs> พูดไปเรื่อยนะ อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของบทสรุปนะ ความรักราศีธนู คนโสดครึ่งแรกนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ ความรัก ว้าว ห้าไม้นะคะ งานยุ่งงานเยอะ The Empress คนที่เกิดวันศุกร์ พลังงานดาวศุกร์ พลังงานแห่งความรักที่เกิดขึ้น อัศวินไม้ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เนี่ย รูปอัศวินไม้มันคล้ายๆ สี่ดาบเลย อืม The Hierophant นะคะ ราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ ยังไงนะคะ ต้องบอกว่าจังหวะนี้ราศีธนูงานยุ่งงานเยอะนะคะ แล้วก็คุณอาจจะกำลังว้าวุ่นนะ ว้าวุ่นสับสนไปหมดเลยนะคะ คนอาจจะเข้ามามากมาย งานก็เข้า <laughs> คนก็เข้านะคะ เออ แล้วก็ไม่รู้จะยังไงดีนะคะ สับสนวุ่นวายย้อนแย้งในจิตใจตัวเองไปหมดนะ มันหนุบหนับหนุบหนับนะคะ บางคนอาจจะคิดถึงคนเก่าก็ได้ มีคนเข้ามารักเข้ามาชอบ มีคนเข้ามา สนใจคุณห่วงใยคุณ พลังงานความรักมันเข้ามาเยอะๆแบบนี้นะ มันอบอุ่นนะ อบอุ่นจนราศีธนูรู้สึกร้อนนะคะ <laughs> มีคนเข้ามาให้ความสนใจต้องบอกว่ามีการดีลงาน หรือว่า มีการเรียนหรือทำกิจกรรมอะไรใดๆก็ตามมีคนเข้ามาสนใจ มีเพื่อนใหม่ๆ คนใหม่ๆเข้ามาแน่นอนนะคะ ตัวคุณเองวางตัวนิ่งเป็นผู้ใหญ่ให้คำปรึกษา คอยผลักดันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีในเรื่องของความรัก คุณก็รู้สึกว่าขอใช้เวลาอีกสักหน่อยนะ เดี๋ยวฉันค่อยๆดูกันไป ฉันจะไม่รีบตัดสินในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ คุณต้องการความรักที่เป็นความรักบริสุทธิ์ ความรักที่อยู่กันนานๆนะคะ ไม่ใช่ฉาบฉวยนะคะ เออ เหมือนให้ ให้เวลากับตัวเอง ให้เวลากับความรัก แต่ละคนที่เข้ามานะคะ เหมือนว่ายังไม่ตัดสินว่าจะต้องเป็นใครในช่วงจังหวะนี้ เนื้อหอมพอสมควร ต้องบอกแบบนี้ อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของข้อความความรัก ที่มีให้กับราศีธนูคนโสดนะคะ มีอะไรบ้าง ฉันขอโทษนะที่รัก ได้โปรดอย่าไปจากฉันเลยนะ คุณคือสเปคของฉันเลย ฉันปรารถนาให้เราได้อยู่ด้วยกันในตอนนี้ ฉันอยากให้เราใช้เวลาเรียนรู้กันไปก่อน ต่อมาค่ะ ราศีธนูนะคะ ความรักคนโสดจะเป็นเช่นไรครึ่งแรก สิงหาคมนี้นะคะ หนึ่งใบ Love Call นะคะ เออ ความรักเรียกหากลิ้งกลิ้ง ราศีธนูคนโสดอยู่ไหมนะ ความรักมาเสิร์ฟแล้ว ช่วยออกมาจ่ายบิลด้วย <laughs> ซะงั้นนะคะ Express your love แสดงออกซึ่งความรักของคุณออกไปให้เขาได้รู้ รวมถึงอาจจะมีใครมาแสดงออกในเรื่องเกี่ยวกับความรักให้คุณได้รู้นะคะ มีข้อความหวานๆส่งมาให้คุณ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีวันจันทร์นะ วันจันทร์อยากให้เรามีกันจังเลย อะไรแบบนี้นะคะ ขอให้ราศีธนู คนโสดมีความสุขสมหวังในความรักแล้วมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ